ตลอดเวลาที่ผ่านมามีความประทับใจเรื่องราวไหนเหตุการณ์ไหนที่ทำให้ก้าวเดินต่อ
มีหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือครูชินกรไกรลาศ ตอนนั้นไปเรียนร้องเพลงแล้วครูชวนไปร้องเพลงเรือ เฉพาะพระพักตร์ค่ะ
อืม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าตอนนั้นมีพ่อหวังเต๊ะแม่ประยูรแม่บัวผันจันศรีแม่ขวัญจิตศรีประจันแม่ศรีนวลแล้วเนื้อเพลงที่ครูให้เนี่ยก็คือให้ในรถได้รับเนื้อนี่สั่นสั่นปั๊บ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 เลยนะคะเสื้อผ้าก็ไม่มีค่ะผ้าถุงเนี่ยรู้สึกแม่ขวัญใจจะให้
โอ้โฮ สดๆค่ะ ค่ะ
เข็มขัดก็ของแม่บัวผัน
เดี๋ยวนะคะตอนนั้นอายุเท่าไรคะ
ตอนนั้น20กว่าค่ะ
โอ้
มาเป็นอาจารย์ได้3ปีค่ะ
อือฮึ
แล้วเสร็จแล้วก็ต้องลงเรือสวนหลวงร9งานใหญ่มากเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
อีตอนที่ลงไปเสร็จแล้วเขาเอาพวงมาลัยสีเหลืองๆอ่ะพวงมาลัยดาวเรืองอ่ะมาใส่ รู้สึกว่าพวงมาลัยนั้นมันหนักมากมันหนักหนักหนักแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานพอไหว้ครูนะคะมันเหมือนเบา
อ๋อ
ไอตอนร้องเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกตัวว่าเราร้องยังไง รำด้วยนะคะแม่บัวรำด้วย
ออกมาเองเลย
มีคนบอกว่าองค์ลง
อ๋อ
ก็ประทับใจที่สุดครั้งนั้นนี่เป็นจุดบันดาลใจที่ทำให้ รู้สึกว่าจะต้องทุ่มเทอุทิศรักมากตั้งแต่บัดนั้นเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้มีคนที่ร้องเล่นเพลงพื้นบ้านมากน้อยแค่ไหนคะ
น้อยลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะถ้านับคงเป็นเลขหลักร้อยต้องพยายามที่จะรื้อฟื้นต้องพยายามสร้างคนใหม่ตอนนี้ก็เพาะพันธุ์กล้าเนี่ยแหละค่ะ
อืม เพลง